แสงสีแห่งโซลคิมมินจีศิลปินสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ดวงตากลมโตของเธอสะท้อนประกายมุ่งมั่น แม้จะฉาบด้วยความอ่อนล้า เธอกำลังจดปลายพู่กันลงบนผืนภาพเก่า ในห้องเช่าเล็กแคบย่านฮงแดกรุงโซลกลิ่นสีน้ำมันผสมกับกลิ่นอับชื้นของห้อง เป็นเหมือนอากาศที่เธอหายใจเข้าไปทุกวัน เสียงไอโคลก็ดังมาจากมุมห้องที่นั่น คิมมินจุน น้องชายวัยสิบขวบของเธอนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม พื้นบางโรคหอบหืดรุมเร้าเขามาหลายปี ค่ารักษาพยาบาลคือภาระหนัก อึงที่มินจีแบกรับไว้คนเดียว ภาพวาดทิวทัศน์ข้างทาง งานศิลปะเล็กๆหน่อย ที่เธอวางขายริมถนน คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของสองพี่น้องมินจี เป็นที่รักของคนในชุมชนเล็กแห่งนั้น ป้าเจ้าของร้านตอกบก กีมักจะแบ่งอาหารให้เธอเซหมอลุงคนขายหนังสือพิมพ์ก็คอยให้กำลังใจปากซอนอู อุหนุ่มส่งของหน้าเสื้อเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็ก คือไหลเดียวที่เธอมีให้พักพิงยามท้อแท้ วันนี้วาดรูปสวยอีกแล้วนะ มินจี ซอนอูมักจะพูดพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น เมื่อแวะมาหา ตัดสลับไปอีกฝากของเมืองย่านกังนัมที่สว่างใสด้วยแสงไฟนีออน อีคังมินทายาทหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีของอีกรุ๊ปอาณาจักรธุรกิจแชร์โบโลยักษ์ใหญ่กำลังเหยียบคันเร่งรถสปอร์ตหรูทะยานไปตามท้องถนนดวงตาคมของเขาเย็นชาไร้ความรู้สึก ชีวิตของเขาหมุนรอบความหรูหราปาร์ตี้และการใช้อำนาจ วันหนึ่ง ขณะร่องเขากำลังจะเลี้ยวเข้าคือหาน สุนัขตัวเล็กของเด็กในชุมชนแออัดที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการก่อสร้างของอีกรุ๊ป วิ่งตัดหน้าคนขับรถเบรกกระทันหัน คังมินตวาดอย่างหัวเสีย ชนไปเลยสิ เสียเวลา คำพูดนั้นสะท้อนความไม่แยแสต่อชีวิตอื่นใดที่ไม่ใช่ของตนเองได้อย่างชัดเจน อีกรุ๊ปกำลังมีโครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่ในย่านที่มินจีอาศัยอยู่ คอนโดมิเนียมหรูหราฟ้า คือสิ่งที่พวกเขาต้องการสร้าง ทับที่อยู่ของคนจนเขาลือเรื่องการใช้วิธีการข่มขู่และไม่โปร่งใสในการกว้านซื้อที่ดิน แพร่สะพัด สร้างความหวาดผวาให้ชาวบ้านรวมถึงสองพี่น้อง คิมกดดันจากการที่รุนแรงขึ้นทุกวัน ชาวบ้านรวมตัวประท้วงอย่างสงบ แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำที่เข้ามาข่มขู่และทำลายข้าวของเสียง กรีดร้องและความสิ้นหวัง ดังรมไปทั่วตรอกซอยเล็กๆนั้น มินจุนน้องชายของมินจีอาการทรุดหนักลงทุกที ความเครียดและฝุ่นควันจากการรื้อถอนอาคารใกล้เคียงทำให้เขาหายใจลำบากขึ้น มินจีรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลาย เธอพยายามต่อสู้ยื่นคำร้องต่อหน่วยงานรัฐ แต่ก็เหมือนเสียงกระซิบในพายุไม่มีใครได้ยินคืนหนึ่ง ขณะที่มินจีกำลังแอบออกไปบันทึกภาพความเสียหายในชุมชนเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน เธอเห็นรถยนต์คันหรูที่คุ้นตาจอดอยู่ไม่ไกลอีกครั้งมินก้าวลงมาจากรถ พร้อมกับชายชุดดำสองสามคน เขาชี้นิ้วไปยังบ้านหลังหนึ่งที่ยังไม่ยอมย้ายออก คำพูดนั้นสะท้อนความไม่แยแสต่อชีวิตอื่นใดที่ไม่ใช่ของตนเองได้อย่างชัดเจน อี กรุ๊ป กำลังมีโครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่ในย่านที่มินจีอาศัยอยู่ คอนโดมิเนียมหรูหราฟ้าคือสิ่งที่พวกเขาต้องการสร้างทับที่อยู่ของคนจน ข่าวลือเรื่องการใช้วิธีการข่มขู่และไม่การกว้านซื้อที่ดินแพร่สะพัด สร้างความหวาดผวาให้ชาวบ้านรวมถึงสองพี่น้องคิมแรงกดดันจากการไล่ที่รุนแรงขึ้นทุกวัน ชาวบ้านรวมตัวประท้วงอย่างเซ็ง แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำที่เข้ามาข่มขู่และทำลายข้าวของเสียงกรีดร้องและความสิ้นหวังดังระงมไปทั่วตรอกซอยเล็กๆนั้น มินจุนน้องชายของมินจีอาการทรุดหนักลงที่ ความเครียดและควันจากการรื้อถอนอาคารใกล้เคียงทำให้เขาหายใจลำบากขึ้น ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ จัดการให้เด็ดขาดทำให้มันเป็นตัวอย่าง อย่าให้มีใครกล้าขวางทางอีกกรุ๊ปอีก มินจีตัวสั่นด้วยความกลัวและคนโกรธมือเล็กๆของเธอกำโทรศัพท์มือถือแน่น บันทึกภาพและเสียงเหตุการณ์นั้นไว้ทั้งหมด หลักฐานชิ้นสำคัญที่อาจจะเผาทำลายอาณาจักรของคังมิน หรืออาจจะเผาทำลายชีวิตของเธอเอง มินจีเก็บงำหลักฐานนั้นไว้ในใจราวกับถ่านไฟร้อนๆความกลัว อิทธิพลของ E Group ทำให้เธอไม่กล้าทำอะไรพลีพลาม แต่ภาพความทุกข์ทรมานของน้องชายและเพื่อนบ้านก็กรีดร้องอยู่ในเธอ เธอระบายความอัดอั้นตันใจทั้งหมดลงบนผืนผ้าใบ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะชุด เสียงจากตอกซอยซอย Voice of the Alley ภาพวาดเหล่านั้นไม่ได้สวยงามอ่อนหวาน แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธ และความสิ้นหวังของคนเล็กที่ถูกบดขยี้ เธอนำภาพเหล่านั้นไปจัดแสดงแบบกองโจรตามกำแพงร้างในมุมมืดของเมือง พร้อม คิว อาร์ Code ที่ลิงก์ไปยังคลิปวิดีโอสั้นที่เธอตัดต่อขึ้น โดยไม่เปิดเผยเทปหน้าของ แต่เน้นที่การกระทำอันโหดร้าย ผลงานของเธอสร้างแรงกระเพื่อมอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลมีเดีย ผู้คนเริ่มพูดถึงศิลปินนิรนามผู้กล้าหาญที่ใช้ศิลปะเป็นอาวุธ ต่อกรกับความยุติธรรม แฮชแท็กเสียงจากตรอกซอย ติดเทรนด์อยู่หลายวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าศิลปินคนนั้นคือคิม มินจีเด็กสาวขี้อายจากห้องเช่าเล็กๆในช่วงเวลาแห่งความสับสนและสิ้นหวังนั่นเอง แสงสว่างที่ไม่คาดฝันก็ส่องมาถึงมินจี ผลงานชุดเสียงจากตรอกซอย ของเธอไปสะดุดตานักสะสมงานศิลปะ ผู้ทรงอิทธิพลและลึกลับนามว่า มาดามโซเฟียลี สตรีสูงวัยเชื้อสายเกาหลีอเมริกัน ผู้มีข่าวลือว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจคนสำคัญของ E Group และเคยมีบาดแผลในอดีตกับตระกูลอีมาดามโซเฟีย ติดต่อผ่านคนกลางเพื่อขอซื้อผลงานทั้งหมดของมินจี ด้วยราคาสูง ลิ่วอย่างไม่น่าเชื่อ พร้อมทั้งเสนอตัวเป็นผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการ มินจีแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เงินก้อนใหญ่นั่น มากพอที่จะรักษาน้องชายของเธอให้หายดี และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้พร้อมกันนั้น มาดามโซเฟีย ผู้มีเครือข่ายกว้างขวางได้ให้คำแนะนำและช่องทางแก่มินจีในการนำหลักฐานชิ้นสำคัญที่เธอมี คลิปวิดีโอที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งเปิดเผยใบหน้าของคังมิน ไปให้กับนักข่าวอิสระกลุ่มเล็กๆ ที่กล้าหาญและไม่เกรงกลัวอิทธิพลของโจร นักข่าวกลุ่มนั้นเริ่มขุดคุยและสืบสวนเรื่องราวเบื้องหลังโครงการพัฒนาที่ดินของ E-Group อย่างจริงจัง ไม่นานนัก พายุลูกใหญ่ก็โหมกระหน่ำใส่ E-Group ข่าวเช้าเรื่องการไล่ที่อย่างโหดเหี้ยม การทุจริตติดสินบนเจ้าหน้าที่ และการใช้อำนาจในทางมิชอบถูกตีแผ่ออกสู่สาธารณะ หลักฐานจากคลิปวิดีโอของ ซี ที โอ อี ของมินจีกลายเป็นหมัดนอก ที่ทำให้สังคมตกตะลึง หุ้นของ E-Group ดิ่งเหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงภายตระกูลอีประธานอีพ่อของคังมินผู้เลือดเย็น และเห็นแก่ตัวตัดสินใจผละความผิดทั้งหมด ให้คังมินเป็นแพะรับบาปเพื่อรักษาบริษัทส่วนใหญ่และชื่อเสียงของตระกูลเอาไว้ อีคังมินถูกปลดจากทุกตำแหน่งในบริษัท ถูกตัดขาดจากตระกูล และถูกดำเนินคดีจากทายาทผู้สูงส่ง เขากลายเป็นอาชญากรและคนสิ้นเนื้อประดาตัวในชั่วข้ามคืนโลกที่เคยสยบอยู่แทบเท้าของเขา พังทลายลงต่อหน้าต่อตา ส่วนคิมคิมินจีชีวิตของเธอพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอนำเงินที่ได้มารักษาน้องชายจนอาการดีขึ้นมาก ย้ายออกจากห้องเช่าเล็กนั้นไปสู่อพาร์ตเมนต์ที่กว้างขวางและปลอดภัยกว่าเดิม ด้วยการสนับสนุนจากมาดามโซเฟียเธอได้ก่อตั้งมูลนิธิแซงซิมป์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือศิลปินรุ่นใหม่ ที่ขาดโอกาส และสนับสนุนโครงการศิลปะที่สร้างสรรค์เพื่อสังคมมินจีกลายเป็นบุคคลสาธารณะ ที่ได้รับการยกย่องในฐานะศิลปินผู้กล้าหาญและผู้ใจบุญ แต่ชีวิตใหม่นี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ แสงสปอตไลท์ที่สาดส่องการถูกจับตามองทุกฝีก้าวผู้คนที่พยายามเข้ามาหาผลประโยชน์ และความรู้สึกแปลกแยกในโลกคนชั้นสูงที่เธอไม่คุ้นเคย ปากซอนอูยังคงเป็นเพื่อนแท้เพียงคนเดียวที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจและเป็นเหมือนสมอเรือที่ยึดเหนี่ยวเธอไว้กับตัวตนเดิม อย่าลืมสิว่าแกเคยมาจากไหนนะ มินจี คำพูดของซอนอูยังคงก้องอยู่ในใจเธอเสมอหลายเดือน ผ่านไปมูลนิธิแสงศิลป์ของมินจี ได้จัดงานเปิดตัวโครงการศิลปะเพื่อชุมชนขึ้น โครงการนี้มีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูย่านที่เคยเป็นที่อยู่เก่าของเธอให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยพลังของศิลปะตรอกซอยที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมัวและสิ้นหวัง บัดนี้ถูกแต่งแต้มด้วยภาพวาดสีสันสดใส และประติมากรรมจากศิลปินรุ่นใหม่ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง มินจีกำลังกล่าวสุนทรบนเวทีเล็กๆ ท่ามกลางผู้คนที่มาร่วมงานแสงไฟสาดส่องใบหน้าของเธอ ที่ยังคงอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความเข้มแข็งและมั่นใจดวงตาของเธอ สอดส่ายไปรอบปลายบริเวณงานอย่างมีความสุข ก่อนจะไปสะดุดกับร่างจ้านหนึ่ง ที่ยืนหลบอยู่ในมุมมืดใต้ต้นไม้ใหญ่ชายคนนั้น สวมเสื้อผ้าเก่ามอซอ ผมเผายุ่งเหยิงปกปิดใบหน้า สู้ตอบท่าทางของเขา ดูหวาดระแวงและอิดโรย เมื่อเขาคอยลอย เงยหน้าขึ้นและแสงไฟจากเวทีสาดไปถึงมินจี้ถึงกับพูดไม่ออกหัวใจของเธอ เต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ชายคนนั้นคืออีคังมินอดีตทายาทผู้ยิ่งใหญ่บัดนี้ อยู่ในสภาพที่น่าเวทนาจนแทบจะไม่ได้ หลังจบงานเลี้ยงเล็กๆ และผู้คนเริ่มทยอยกลับมินจียังคงยืนนิ่งอยู่ข้างเวที ความรู้สึกหลากหลายประเดประดังเข้ามาในหัวของเธอ ทั้งความตกใจความสับสน และความรู้สึกบางอย่างที่เธอเองก็อธิบายไม่ถูกซ่อนอูเดินเข้ามาตบไหล่เธอเบา เป็นอะไรไปมินจีสีหน้าไม่ดีเลย ยังไม่ทันที่มินจีจะตอบ ร่างของอีคังมินก็เดินโซซัดซัดเซเข้ามาหาเธอ เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในระยะห่างพอสมควร ก้มหน้ามองพื้นไม่กล้าสบตา ท่าทีแย่ยิ่งทั้งตนในอดีตหายไปจนจนหมดสิ้น เหลือเพียงความอับอายและความเขยล่าอย่างแสนสาหัส คุณ คุณคิมมินจี เสียงของเขาแหบพร่าและสั่นเครือ ผม ผมขอโทษ คำพูดที่แสนสั้นแต่หนักอึ้งหลุดออกมาจากปากของเขาอย่างยากลำบาก ผมรู้ว่าผมมันเลว ผมทำผิดกับคุณและคนอื่นๆไว้มาก ผม ผมแค่อยากจะมา เขาเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ผมแค่อยากจะมาขอข้าวกินสักมื้อได้ไหมครับ หรือ หรืองานอะไรก็ได้ที่พอจะให้ผมทำได้ ผม ผมไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ มินจีตัวแข็งทื่อ ภาพความทุกข์ทรมานของมินจุนน้องชายเธอ ภาพน้ำตาของเพื่อนบ้านที่ถูกไล่ที่ซ้อนทับ กับภาพความน่าสังเวชของชายตรงหน้า ความโกรธแค้นที่เคยมีเริ่มจืดจางลงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อนกว่านั้น มันคือความสงสารหรือ หรือเป็นเพียงความสมเพช ซอนอูมองดูเธอด้วยความเป็นห่วง เขารู้ดีว่ามินจีเป็นคนใจอ่อน แต่เรื่องนี้มันหนักหนาเกินไป คุณไปทำอะไรมาถึงได้เป็นแบบนี้ มินจีถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้ราบเรียบที่สุด คังมินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของเขาแดงก่ำ หลังจาก หลังจากเรื่องนั้นผมก็ถูกไล่ออกจากบ้าน ไม่มีใครต้องการผมอีกแล้ว ผมพยายามหางานทำแต่มีใครรับคนอย่างผมเข้าทำงาน ผมเร่ร่อน อดมือกินมือมาหลายเดือนแล้ว วันนี้ผมเห็นข่าวงานของคุณในหนังสือพิมพ์ที่คนเขาทิ้งไว้ ผมแค่อยากจะลองมาดู เผื่อว่า มินจีหลับตาลงครู่หนึ่ง สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจของเธอในตอนนี้ มันไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเธอหรือคังมิน แต่มันคือบทพิสูจน์ตัวตนของเธอเอง ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหน ระหว่างการแก้แค้นที่หอมหวาน หรือการให้อภัยที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างแท้จริง เธอคอยไล่ลืมตาขึ้น มองไปยังคังมินที่ยังคงยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้น ที่มูลนิธิของฉันกำลังขาดคนงานทำความสะอาดอยู่พอดี มินจีพูดช้าชัดถ้อยชัดคำ เป็นงานหนัก เงินเดือนไม่มาก และคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่น คุณจะทำได้ไหม คังมินเบิกตากว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ น้ำตาคลอหน่วย คุณ คุณจะให้โอกาสผมจริงๆหรือครับ ฉันไม่ได้ให้โอกาสคุณ เพราะสงสาร มินจีตอบ แต่ฉันเชื่อว่าทุกคน ควรจะได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำงานหนักและพิสูจน์ตัวเอง ฉันก็ยินดีจะให้โอกาสนั้น แต่ถ้าคุณคิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือสร้างปัญหา ฉันจะไม่ลังเลที่จะให้คุณออกไปทันที เข้าใจไหม คังมินพยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว น้ำตาแห่งความรู้สึกที่หลากหลายไหลอาบแก้ม ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ คุณคิม มินจี ผม ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ซอนูมองดูเพื่อนรักด้วยความชื่นชมระคนเป็นห่วง เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของมินจีจะต้องเผชิญกับคำถามและแรงต้านมากมาย แต่เขาก็เชื่อมั่นในความดีงามในหัวใจของเธอ วันต่อมาอีคังมินเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะคนงานทำความสะอาดของมูลนิธิแสงศิลป เขาต้องทำงานกวาดพื้นล้างห้องน้ำเก็บขยะ ท่ามกลางสายตาเคลือบแคลงสงสัยของพนักงานคนอื่นที่จำได้ว่าเขาคือใคร แต่คังมินก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองอย่างเงียบ ความลำบากที่เขาเผชิญมาหลายเดือน สอนให้เขาเรียนรู้ที่จะอดทนและเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อย มินจีไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของเขาโดยตรง เธอปล่อยให้เป็นไปตามระบบของมูลนิธิ แต่บางครั้งเธอก็แอบมองดูเขา อากหน้าต่างห้องทำงานของเธอ ภาพของอดีตทายาทแชโบลผู้ยิ่งใหญ่กำลังขัดพื้นอย่างตั้งอกตั้งใจทำให้เธอรู้สึกซับซ้อนในใจ มันไม่ใช่ความสะใจแต่เป็นความหวังเล็กๆว่าบางทีมนุษย์เราก็สามารถ